ห้ามขยับห้ามขยับ
อันนี้พวกดูไวแน่เลยดูทรงละ ไม่ได้ไม่ได้
จับไปเอาน้องเลยสัส
ไอ้เหี้ยวิ่งไม่เอาทรงเลยเหี้ยเหี้ย
ถ้าเกิดเขาแบบยังไงอะเล่นลิ้นหรือเหลี่ยมยังไงพี่ปาดคอไปก่อนเลย ให้เขารู้ว่าเราเอาจริงนะเราไม่ได้เล่นเล่น ใช่
ถ้าการถือเงินสดคือ บอสต้องเข้าไปใกล้ตัวเขาให้เขา
สรุปไอ้เหี้ยเมลอนคือเก๋าสุดในเนี้ย
นั่นสิ
ไม่เข้าดิเหี้ยเกิกไปรับ
อะไรนะเดี๋ยวพาขึ้น ต้องมีคนรับเงินเสร็จต้องหนีด้วยนะ
ไม่ฉันขำฉันไม่ได้กด
แล้วเหรอ
ทำไมได้ยินอุ้ย
เฮ้ย GTB เหรอวะ
ไม่ใช่เขามากันน้อยมากันน้อยอย่างนั้นน่ะ
หรือว่าเขาไปทำไม้กันหรือเปล่า
ไหน GTB ไหน
มีแต่หมัดก็เอานะเข้าเลยนะทุกคนถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะ
ผมยิงถึงฟืดฟืดอ่ะ
เคยไปแล้ว
ใช่เห็นปะ
โอ้โห
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ดูดีๆนะว่าเขามาคันเดียวหรือเปล่า
กูคุมเชิงไว้ก่อนอ่ะคุมเชิงไว้ก่อน
มี sniper ป่าวะ
ทำไงดีฮะขาหนูสั่นไปหมดแล้วขาหนูสั่นไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย stream กู 5,700 คนไม่มีเบาเลยมาแล้วมาแล้วคันนี้มาคันเดียวมาคันเดียว
ไหน
เฮ้ย
มาคันเดียวขวามือ
มาแล้วเงียบเงียบเงียบให้บอสพูดคนเดียวเงียบ
เฮ้ยเราเปิดกระซิบได้เราเปิดกระซิบได้
พี่เฉินออกซ้ายหน่อยครับออกซ้ายหน่อย
อันนี้
ไม่มีอาวุธใช่ไหม ตะโกนด้วยตะโกนด้วยพี่เฉิน
ได้ครับ
อ่ะพี่พาโบว่าไป
ด้วย
เป็นเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เขาโดนหักหลังอ่ะ
เฉินเอาอาวุธมา
เอ้าทำไมเป็นงั้นน่ะ
พี่ไปใกล้ดิพี่พาโบไม่ได้ยิน
ต้อนดิ
บอสฮะเชิญบอสหน่อยฮะ
เฮียครับเฮียคุยนะครับ
มีอาวุธมาเปล่า
เฮ้ยพี่อย่าไปใกล้เดี๋ยวเผื่อเขามีอาวุธพี่
มีครับผมมีอาวุธ
คือต้องการเงิน200,000ถ้าไม่ให้200,000พะโล้ตายต่อหน้าเลย
ไม่เฮียโบแล้วทำไมเฮียโบทำอย่างเงี้ยครับผมไม่เคยไปทำอะไรให้เฮียโบโกรธแค้นเลยนะครับ
มันเข้าตาจนเงินมันต้องใช้โทษทีว่าเฉิน
เฮียโบแต่มันต้องไม่ใช่กับแฟนผมดิครับผมไม่เคยไปทำอะไรให้เฮียโบโกรธแค้นเลยนะครับ
เอาเงินมาหรือเปล่า
ผมมีครับแต่ว่าผมมีแค่90,000นะครับ
200,000ไงบอกแล้วว่า200,000
คือผมมีไม่พอจริงครับเฮียก็รู้ว่าผมเพิ่งโดนสภาปรับไปครับแล้วคือแก๊งผมตอนนี้รถอะไรผมก็โดนยึดหมดเลยครับ
เราเปิด whisper คุยกันเองได้อยู่นะ
คือตอนเนี้ยกินข้าว
คืออย่างน้อยเฮียน่าช่วยผมสักหน่อยครับแล้วเฮียก็รู้ว่าตอนนี้พวกผมแย่ครับ
ใช่แทงบอกนะแทงบอกเลยนะ
บอสไม่ได้ชัด
ถ้าไม่มี200,000ก็
เอาไงเฮียแทงเลยไหม
อย่าครับอย่าขอแล้วครับขออย่าเพิ่งคือ ผมมี90,000จริงครับทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีแล้วจริงครับ
มันต้องแทงเอาไงเฮียเสียเวลาเนี่ย
ขอร้องนะครับอย่างน้อยคือ เอา90,000ไปก่อนก็ได้ครับแล้ว ผมมีเท่านี้จริงๆครับ
พี่พอโบว่าไง กระซิบกระซิบ
เอาไงเฮีย
อ่ะว่าไง90,000มันไม่พอพี่เอาจริงไหม
บอสต้อง shouting ด้วยบอส เสียงบอสเบามากเลย
เฉินแฟนเฉินมีค่าแค่90,000เองเหรอ
คือเฮียก็รู้ว่าตอนนี้ผมโดนสภาปรับไปแล้วผมโดนไล่ออกครับคือตอนนี้ผมไม่มีเงินจริงครับเฮีย
เฮียโบขยับไปหน่อยเดี๋ยวโดน
คือยังไงแฟนผมมันก็ตีเป็นมูลค่าไม่ได้หรอกครับเฮียแต่ว่าผมมีแค่เท่านี้จริงๆครับ
ถ้า90,000อ่ะ เฮียไม่เอาอ่ะ
โอ้90,000เป็นกูเอา
เดี๋ยว
เฮียอย่าทำอย่างนี้เลยครับเฮียผมขอแล้วครับ
ถ้า90,000
ข้างหลังถอยไปให้หมดถอยไปหมดข้างหลังอ่ะ
ถ้าจะ90,000
ข้างหลังถอยหมด
ถ้า90,000
อย่าเลยครับ เฮียครับขอร้องแล้วครับอย่า
โอ้
แล้วกันต่อ
ทำไมเฮียถึงทำกับผมแบบนี้ล่ะครับ
ไปรอด
หายละ
เลิกให้
หายละ แล้วแม่งปาดจริง
ไอเฮีย
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วมันไม่ใช่แบบนี้
เราคุยไม่ใช่แบบนี้
ทำไมเฮียถึงทำแบบนี้ล่ะครับ
กล้องอยู่ไหน
อย่างนี้มันกลายเป็นเราจะบาดหมางกันนะครับเฮีย
มึงเก็บมีดเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้บาง
เฉินเอาไง
เก็บมีดไปเพื่อน
เชี่ย ที่คุยกันไม่ใช่แบบนี้
ห้าเสียงจ้าฉันห้าเสียงจ้าฮอปอะ
เฮียทำแบบนี้กลายเป็นว่าเราจะมีเรื่องกันนะครับเฮีย
200,000มีไหม
คือผมไม่มีจริงๆครับเฮีย
ไอ้เฮียรถใครมาวะ
อุ้ยเชี่ย
เอ้า
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เชิญ
ครับเฮีย
เดี๋ยวก่อน
ครับ
จะบอกให้เฉยว่า
ที่คุยกันไว้ คือมาแค่คนเดียวใช่ไหม
อุ้ยเฮียเราคือแบบไอ้สัตว์ไป
หยุดหยุดหยุดนั่งลง
ครับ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 ใจเย็นครับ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  ใจเย็นครับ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 
ห้ามขยับห้ามขยับ
อันนี้พวกดูไวแน่เลยดูทรงละ ไม่ได้ไม่
จับไม่เอาน้องเลยสัส
ไอ้เหี้ยวิ่งไม่เอาตรงเลยเหี้ยเหี้ย
วิ่ง
ไม่เอาตรงเลยเหี้ยโอ้โห
พาโบ
กูฝากชีวิตไว้ กูฝากชีวิตไว้
มีคนขับรถลงน้ำอ่ะ
ผมขอฟังหน่อยครับใครเป็นผู้เสียหายลุกขึ้นมาก่อน
ไอ้เหี้ยผมฝากอันนี้ครับ
นั่นครับมีพวกนั้นด้วยครับนี่ครับพวกกลุ่มนี้ด้วยครับคุณตำรวจ
เอา
พวกนี้ด้วยครับพวกนี้ด้วยครับพวกนี้ด้วยครับ
อันนี้คือพวกดูไว้เปล่าวะคนที่เป็นตำรวจเนี่ยใช่ป่ะ
ข้างบนครับคุณตำรวจผมมีข้างบนด้วยครับข้างบนด้วยครับ
ทำอะไรกัน
ตำรวจครับมีข้างบนด้วยครับ
ผมดูตรงนี้ให้
คุกเข่า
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 ครับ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 ใจเย็นครับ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 
กฎหมายแน่นอน
ตำรวจครับมีสองคนครับข้างบน
อ๋อใช่ชัดเจนพวกดูไว้
ครับเฮีย
ดี
อ้าว
ใช่ครับเฮียแล้วอย่างนี้คือตอนนี้คือเดี๋ยวครับโดนตำรวจจับอยู่ที่เกิดเหตุหมดเลยครับแล้วอย่างนี้คือต้องยังไงต่อครับ ผมว่าเฮียต้องกลับมาเคลียร์แล้วครับเพราะว่าปัญหาคือผมไม่รู้ว่ามันยังไงครับตอนนี้คือผมก็ตกใจเหมือนกันครับ
ลุกไปรวมกับเพื่อนครับ
ลุก
นะครับผบตรก็มาเองเลยครับเฮียต้องมาเคลียร์
แล้วลงเลยครับคุกเข่าลงเลย
นี่น้องน้องเฮียโดนจับหมดเลยครับผมว่าไม่งั้นแค่งั้นต้องมี 4-5 แสนแน่ๆครับเรื่องนี้
คุกเข่า
ผมว่าเฮียต้องกลับมาเคลียร์แล้วครับ
ลง
ครับพี่โอ้ยพี่
เฮียครับตำรวจเขายึดโทรศัพท์แล้วครับรีบกลับมาครับ
แค่เห็นภาพ เออไม่มีใครชุบ
ยังมีกลุ่มคนที่หนีไปนะครับเนี่ย
ที่เราคุย
ครับแล้วปัญหาคือเนี่ยครับกลุ่มพวกนี้ครับเขาแทงแฟนผมครับแล้วเรียกค่าไถ่นะครับคุณตำรวจ
อันนี้เขาก็เล่นใหญ่นะ
คือผมกับเพื่อนมาแล้ว
คือบอกคือไม่คิดจะเล่นใหญ่ขนาดนี้
ไงบ้างครับแต่ว่าเนี่ยครับ
พอจะทราบไหมครับว่าแรงจูงใจมันเกิดจากอะไรครับ
คือเขาบอกผมว่าเขาเข้าตาจนแล้วครับเขาบอกว่าเขาต้องการเงินครับ
ตลก
แล้วผมบอกว่าผมมีแค่90,000เขาก็บอกว่าเขาก็ฆ่าแฟนผมเลยครับนี่ครับแล้วเหตุการณ์มันก็มาถึงตรงนี้ครับ
เจ็บแก้ม
งั้นคุณเฉินลุกขึ้นมาก่อนครับลุกขึ้นมาก่อน
ครับ ผมขอช่วย
คุณเฉินพอชี้ตัวได้ไหมครับว่าตรงไหนคนผู้ก่อเหตุมีใครบ้าง
ผมขอเอาเนี่ยครับ
คนที่ไม่เกี่ยวข้องยืนขึ้นเลยครับคนที่ไม่เกี่ยวข้องยืนขึ้นเลย
ผมไม่เกี่ยวพี่
ผมได้อีกหนึ่งครับหัวหน้าผมได้อีกหนึ่งครับ
ผมไม่เกี่ยวเลยพี่
เดี๋ยวผมเอง
ผมไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวครับ
ฝากรักษา
คนไหนบ้างครับคุณเฉินมีคนไหนบ้างครับ
คือเนี่ยครับตรงนี้หมดเลยครับที่มีผมกับบางมากัน2 คนครับแล้วเนี่ยครับกลุ่มนี้หมดเลยครับเนี่ยผมไม่รู้ว่ายังไงแต่เขายืนรวมด้วยกันหมดเลยครับ
พี่ผมไม่เกี่ยวพี่
มีทั้งหมด5 คนใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้
ขอบคุณ100 ดาว
ใช่ครับแล้วเนี่ยมีอย่างนี้ครับแล้วเมื่อกี้หัวหน้าเขาชื่อพาโบครับเขาคนสั่งการทั้งหมดครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมว่าพวกคุณเนี่ยตามตัวหัวหน้าคุณมาดีกว่า เพื่อที่จะมาเจรจาต่อรองนะ ผมไม่อยากทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ โอเคไหมครับ
อันนี้คือตำรวจจริงไหมอะ
ใครตามคุณพาโบมาได้มั้งครับ
หนูก็ได้ค่ะ
อ่ะครับอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์
อันนี้คือตำรวจจริงบอกว่าว
แล้ว นี่คุณเมลอนใช่ไหมครับ
พี่ระวังเขาแจ้งตำรวจนะพี่
ขอบคุณสุรเดช100 ดาวด้วยครับ
ไม่แล้วทำไมคุณเมลอนทำแบบนี้กับผม
อ๋อ คนนี้คือรองเผือกเหรอ
หัวหน้าสั่งอะค่ะ ก็ต้องเป็นทำตามนั้น
แต่ปัญหาคือเราเพิ่งเจอกันตอนแสดงว่าแรงจูงใจเกิดจากตอนที่ผมขอเงินคุณเมลอน10,000ตอนนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่พี่เฉินไม่เกี่ยว อันนี้หัวหน้าเขาสั่งมา
ทำไมคุณเมลอนถึงทำกับผมแบบนี้นะครับ
หัวหน้าเขาบอกว่าเงินแก๊งมันไม่มีอะตอนเนี้ยมันขาด
แต่มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิครับ คุณเมลอนคือคุณเมลอนแค้นที่ผมเรียก10,000ตอนนั้นเหรอครับ
ชัวร์
คุณเมลอนเจ้าจากผมคืน200,000เลยนะครับ ผมไม่มีจริงๆครับ
เออพี่อยู่ไหน
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนแป๊บนึง
พี่พาโบอยู่ไหน พี่มาเคลียร์หน่อยเขาบอก
ผมว่ามาเคลียร์กันดีกว่าครับ
โอ
ไม่งั้นถ้าอย่างนี้เรื่องมาถึงตำรวจแล้วไม่งั้นถ้าเกิดผมไม่ยอมความเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ครับ แล้วคือคุณเมลอนก็รู้จักกับผมด้วยครับ คือคุณเมลอนต้องการเงิน200,000หรือว่าต้องการเงิน10,000ตรงนั้นคืนเหรอครับ อันนี้ผมถามจริง
ไม่พี่มันไม่เกี่ยวกับหมื่นนั้น11,000ตรงนั้นเลย แต่ว่าลิ้นพันละมันไม่เกี่ยวกับ11,000ตรงนั้นเลย แต่ว่าตอนเนี้ยคือบอสอะอยากได้200,000เพราะว่าเงินแก๊งมันไม่มี คือแก๊งเราอะ
ๆแต่
เพิ่งสร้างแล้ว
ผมก็ไม่มีครับคุณเมลอน
ทีนี้ มันขัดสนมากเลยอะมันต้องทำอะค่ะ
อย่างนี้พอเนี่ยเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ คุณเมลอน
งานการอย่างอื่นก็มีให้ทำเยอะแยะนะครับ
เดี๋ยวหนูจะให้บอสมาเคลียร์ค่ะ แต่ตอนนี้บอสหนีไวมากเลยอะตอนแรกที่คุยกันไว้ไม่ใช่อย่างนี้
ไม่เอาทรงเลยอ่ะไหนบอกจะช่วยเราไม่เอาทรงเลยวิ่งไปเลยอ่ะ
ทีแรกบอสบอกว่าบอสจะเป็นคนคุยอ่ะ
มีคนวิ่งลงมาข้างหลังครับ
ที่คุยกันคือเปิดเลยอะแต่ว่า
ไหนไหนไหนฮะไหนฮะไหนฮะ
ข้างหลังครับ
เฮ้ยหัวหน้าผมครับหัวหน้าผมครับ
รอครับรอไม่เป็นไร
คนนั้นแหละครับเนี่ยครับ คนนี้เลยครับ
โอ้โหวิ่งไวซะด้วย
เปิดไปเถอะพี่
ยังไม่หายขำเลยวะตลก
อย่าว่างั้นงี้เลยครับเออใครมีข้าวไหมฮะผมขอซื้อต่อหน่อยฮะ
นี่ครับ คุณตำรวจคนนี้แหละครับ ที่เรียกเงินผม
สวัสดีครับ คุณพาโบใช่หรือเปล่าครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สับตีนแตกนะครับเมื่อกี้
โลกเหมือนกันครับ
พอดีเนี่ยผมได้รับแจ้งเหตุมานะครับ ว่ามีการจี้ตัวประกันกันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งทางคุณเฉินเนี่ยได้แจ้งมาว่าคุณพาโบเนี่ยเป็นแกนนำของผู้ก่อเหตุนะครับ
คุณตำรวจเข้าใจผิดครับ
ผมว่าผมไม่เข้าใจผิดนะครับ เท่าที่ลงมาเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ทางเราจะมีการแบบ ซุ่มดู
ดูดน้ำไม่ได้เลย
อยู่นะครับ ก็เลยเห็นเหตุการณ์ ทั้งหมด
เหตุการณ์
ทีเนี้ยผมอยากให้พวกคุณเนี่ยเจรจาต่อรองกันด้วยสันติวิธีดีกว่านะครับ เพื่อที่จะ ลดหย่อนในเรื่องของคดีลงไปได้ คุณเฉินมีอะไรจะคุยกับคุณพาโบไหมครับ
คือผมตกใจจริงครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วคือเฮียต้องการเงินจากผม200,000คือผมไม่มีจริงๆครับเฮียแล้ว เฮียเลือกที่ทำร้ายแฟนผมอะครับ
คือเรามีเครื่องที่มันปั๊มชีวิตขึ้นมาได้อะฮะผมแค่อยากจะให้เฉินมาแล้วก็ คือพวกเราเป็นแก๊งใหม่ชื่อว่าแก๊งตีหิ้ว เราอยากจะอยู่เคียงข้างกับดูไว้ฮะ
อยากอยู่เคียงข้างกับดูไว้เฉยเลย
ผมจะเอาเงินมามอบให้เฉิน100,000วันนี้ ก็เลยเซตเล่นละครเฉยๆว่า ผมจะทำร้ายแฟนคุณแต่จริงๆมันก็มีเครื่องชุบอะไรไว้อยู่แล้วครับอาจจะเคมันอาจจะเป็นภาพที่เลวร้ายหน่อย แต่ก็อยากจะช่วยเฉินครับ
ใช่ฮะผมเนี่ยผม
ถ้าเซตเฮียวิ่งทำไมครับ
มันเป็นการ
ตำรวจมาฮะที่ปกติ กองดัมมี่มามันก็วิ่งหนีอย่างเงี้ยนะครับ
ขาไพ่
เนี่ยครับผมถือกล้องอยู่ฮะผมถ่ายทำทุกอย่างไว้เลย
เอาอย่างนี้นะครับคุณพาโบในเมื่อเรื่องมันถึงตำรวจแล้วนะก็ ยังไงมันก็ อาจจะเจรจายอมความได้แต่ว่าจะให้ผมแบบยกทุกอย่างให้คงไม่ได้นะครับ
คุณตำรวจครับผมว่า
การก่อเหตุมันเกิดขึ้นมาจริงๆมีการทำร้ายร่างกายกันจริงๆ ฝั่งคุณเฉินเนี่ยรู้สึกถึงอันตรายและ ผู้ที่ถูกกระทำเนี่ยรู้สึกถึงความอันตรายและอาจจะมีการบาดเจ็บกันด้วยนะครับ
คือคุณตำรวจครับแล้วอย่างนี้ได้ไหมครับถ้าเกิดสมมติว่าที่เฮียโบเขาบอกว่าเขาจะเอาเงิน100,000ให้ผมจริงนี้ถ้าเกิดเขาบอกเขาให้ผม100,000จริงคือ อย่างนี้ก็คือมันก็ยังพอว่าเป็นที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ ถ้าอย่างนี้เฮียโบเอาให้ผม100,000
ถ้าคุณพาโบเนี่ยบริสุทธิ์ใจจริงๆแล้วมีการยอมความเกิดขึ้นจริง ถ้าคุณยอมตามที่คุณเฉินตกลงเนี่ยผมจะยอมความให้ครับ ในเรื่องของส่วนนี้ เพราะว่าถ้า เฉินไม่ยอมความเนี่ยลูกน้องคุณกี่คนนะ1 2 3 4 5 6 7คนใช่ไหมครับค่าปรับเนี่ยจะตกอยู่คนละประมาณ 77,000จำคุกประมาณ6 ชั่วโมงนะครับซึ่งผมคิดว่าเจรจาน่าดีกว่า
ก็นั่นแหละฮะคือ ผมอยากช่วยเฉินนะฮะ
ได้ครับก็เดี๋ยวเฮียโบกิฟกันมานะครับผมไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าผมก็ตกใจจริงครับ เป่าผมเบอร์221ครับ
เอายังไงผมขอหลักฐานเป็นรูปภาพเลยครับคุณเฉินที่
ได้ครับได้ครับ
จ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้ว
ได้ครับ
แล้วถ้าได้เงินนี่คือคุณเฉินจะยอมความทั้งหมดใช่ไหมครับ100,000นี่จะพอค่ารักษาตัวแฟนคุณเฉินไหมครับเนี่ย
คือถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องจริงคือผมว่าเฮียโบเขาก็เจตนาดีอะครับ
คือโทษนะฮะตอนนี้ในตัวมีอยู่ 5,000ครับเดี๋ยวผมให้ 5,000 ก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปกดให้ได้ไหมฮะที่ตู้ คือเป็นโจรกระจอกนะฮะก็ไม่ได้รวยมากแต่ก็อยากช่วยดูไว้เพราะว่า สักวันหนึ่งถ้าเขาพังงาดขึ้นมาผมจะอยู่ข้างเขาฮะ ถึงแม้ว่าเขาไม่เอาก็ตาม
ครับเฮียแต่ คืองั้นให้ตำรวจพาเฮียไปกดก็ได้ครับ
ได้ฮะ
เดี๋ยวให้ สารวัตรโจ้กับสารวัตรเก้งพาไปก็ได้ครับสองคนไป พาคุณพาโบไปเลยครับ
ตำรวจสอนอนี้ชื่อ
เตง
อ๋อพอดีผมพาหน่วยสวัสดิ์มาด้วยครับก็เลย
เอารถหนูไปไหมฮะ เอารถหนูไปไหม
ปกติหน่วยสว่างก็ไม่แต่งแบบนี้ใช่ไหม
จริงๆนะไม่มีเงินก็น่าจะไปทำงานกันนะครับไม่ใช่ทำแบบนี้นะ
ไม่แล้ว
ใช่เกมพลิก
แค้นผมจริงๆใช่ไหมครับ
เกมพลิกเกมพลิก
ไม่ได้แค้นครับไม่ได้แค้นจริง
ไอ้บางกูว่าเขาน่าจะแค้นตอนที่เรื่องที่เขามากดเงินแล้ว
ใช่
เอาเขา10,000อะ
ไม่พี่10,000อะไม่เท่าไหร่หรอกเพราะพี่บางเทนอะก็เคยให้หนูตอนที่หนูเข้าเมืองมาก็เยอะอยู่
ไม่แต่ปัญหาคือพี่แค่ไม่คิดว่าคุณเมลอนจะโกรธพี่ขนาดนี้ไงคือสู้เมลอนพูดกับพี่ตรงๆว่าแบบไม่อยากจ่ายหรืออะไรอย่างนี้ตรงๆดีกว่ามาทำแบบพี่แบบนี้นะครับ
ไม่ใช่พี่นี่มันคนละเรื่อง
200,000เลยนะครับเมลอน
มันคนละเรื่องจริงๆพี่
ไม่ใช่กำลังคิดอยู่ว่าจะพูดอะไร
ต่อเนื่องแบบนี้เมลอนใจพี่คิดยังไงนะครับ
ถ้าเกิดอยู่ๆฉันบอกไปคือ มันใจนี่ไหมวะ
ว่าสวย
เมื่อกี้เมลอนใจพี่ทำไง
ไม่ตอบด้วยฉันไม่ตอบด้วย
แล้วเหตุการณ์มันต่อกันขนาดนี้คือใจพี่คิดยังไง
เมลอนรู้
ใช้คำว่าเรื่องใหญ่
คือสู้เมลอนพูดกับพี่ตรงๆดีกว่านะครับแค่เงิน10,000เดียวเองครับพี่ก็คืนให้เมลอนได้นะครับแต่ว่าไม่อยากให้มันเกิดเรื่องขนาดนี้ไงครับ
พี่เอาจริงเรื่องแค่นั้นน่ะมันไม่แบบ เอามาเป็นขนาดนี้ได้หรอกแต่ว่าที่พาโบแกทำอ่ะเพราะว่าแกอาจจะเห็นว่า พี่พะโลแก เป็นแฟนของ พี่ไงแล้วพี่อะดูเป็นแก๊งใหญ่ อะไรแบบนี้
พี่ตำรวจครับพี่ ตำรวจครับ
ว่าครับ
น้าเขาให้ตามตำรวจไปที่สภาหน่อยอะครับพี่วอบอกได้ไหมครับ
เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ดีนี้เสร็จก่อน
อ๋อโอเคครับ
ว่าพี่ก็ตกใจที่เมลอนทำแบบนี้ครับก็เลยเข้าใจว่าพี่ก็เลยเชื่อมโยงว่าอ๋อจริงพอเจอเมลอนแล้วก็เลยคิดว่าเมลอนจงใจแบบว่า จะเอาคืน
ไม่พี่เรื่องนั้นมันแบบไม่เกี่ยวเลย ถึงมันจะเกิดแบบ ต่อกันก็เถอะ
เดี๋ยวดูตอนจบกันละกัน
เอาไงดีเพื่อนเราตามเช็คบิลมาแม่แก๊งนี้
ไม่คือต้องคุยกับเมลอนว่าแก๊งนี้เขาจะเอาไงกับเราอ่ะคือถ้าเกิดเมลอนทำแบบนี้คือเหมือนเมลอนต้องการจะตีกับพวกผมแล้วนะครับแบบเนี้ย
ไม่พี่แก๊งหนูก็มีกันแค่เนี้ยหนูจะไปสู้พี่
ใช่ครับแต่ว่า
ไม่เป็นไรปล่อยให้ story เดินเล่นไปก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดตอนจบมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวพะโล้เคลียร์เองเดี๋ยวพะโล้เคลียร์เอง ใช่เดี๋ยวพะโล้เคลียร์เอง
ถ้าเรื่องนั้นอ่ะคือหนูเข้าใจเว้ย เพราะว่า หนูอะไปตรงนั้นอ่ะแล้วมันแลนเขียวอ่ะ พี่ก็อยู่จริงใช่ไหมล่ะ แล้วหนูก็ทำแบบ อันนี้จริงก็คือขับรถแก๊งอื่นไปอ่ะ พี่ถ่าย
เราดูกันไปก่อน สงครามยังไม่จบเดี๋ยวเพิ่งกับศพทหารเดี๋ยวเคลียร์เอง
ครับงั้น ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นอย่างที่เฮียโบเขาคิดพูดจริงๆคือเขาต้องการจะเซอร์ไพรส์ผมงั้นก็โอเคก็ได้ครับเพราะว่าผมตกใจจริงนะครับ
ใจเย็นครับ
เฮียโบใจเย็นครับ
มอส
ถ้าเกิดสมมติว่าเฮียโบเอาเงินให้
เขาเรียกว่าคอนเทนต์ราคาแพง
หายไปไหนวะ
กำลังกลับมาครับ
เฮียโบครับ221ครับ
ไม่เป็นไรเลย
อ๋อโอเคครับคุณตำรวจครับโอเคครับเขาให้จริงๆครับที่เฮียโบไม่ได้โกหกจริงครับ
รถผมไปไหนอะรถผมไปไหน
ยังไงแล้วก็ถ้ายังไงเกิดเหตุอีกหรือมีอะไรแจ้งตำรวจได้นะครับหรือว่าติดต่อผมโดยตรงนะครับผมผู้กอง
ได้ครับได้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
รักไปเถอะเร็ว
ไปแล้วใช่ไหมทำไมตำรวจแปลกๆอ่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
ตำรวจไม่คุยหรอ
ตัวเองเอารถใครอ่ะ
ไปพักไปเร็ว รถใครไม่รู้เช่าเถอะหนีก่อนเดี๋ยวน้ามา
ดิ จริงๆแล้วนารู้เรื่องนี้ด้วยนะเนี่ย ฮัลโหล
เชี่ยแล้วไงเชี่ยแล้วไงตัวเอง
ใช่ เราเอาเงินคืนเขาไหม
ช่างมันค่อยว่ากัน ที่ก่อน คดีเก่ายังไม่เคลียร์โดนคดีใหม่อีกแล้ว
Everything you know is in your mind.